ส่วนนางสาวงุดคนสวยนั้น ให้กินข้าวภายหลัง เมื่อรับประทานอาหารแล้ว ต่างคนต่างนั่งสนทนากัน เมื่อถึงเวลา4 ทุ่ม จึงพาลูกสาวออกมารดน้ำรดท่าเสกเป่า แล้วก็ส่งตัวมอบหมายฝากฝังกันตามธรรมเนียมของชาวเมืองกำแพงเพชร ซึ่งเคยทำพิธีกันมาแต่การก่อน เจ้าพญาจักรีรีบรับตัวแล้ว ก็หลับนอนอยู่ด้วยกันกับนางงุดในกระท่อมโรงนาจนรุ่งสาง ตื่นขึ้นอาบน้ำแล้วจึงลาตายาย ขึ้นม้าไปบัญชาการยังกองทัพ พอเวลาค่ำก็นำเงิน20 ชั่งมาสู่โรงบ้านปลายนา ถ่ายแหวนคืนสัญญาแล้วก็หลับนอน เช้ากลับค่ำไปหาเป็นเช่นนี้อยู่นานวัน แม่ทัพในกองอื่นจะล่วงรู้และร่ำลือให้อื้อฉาวก็หาไม่ เพราะต่างเข้าใจกันว่าเจ้าพระยาจักรีไปตรวจการดูแลบัญชาการกองทัพต่างๆ เจ้าพระยาจักรีได้ปฏิบัติเช่นนี้เรื่อยมาเป็นเวลาเดือนเศษ แม้บุตรชายของเจ้าพระยาจักรีเองในขณะนั้นก็หาได้ระแคะระคายเรื่องนี้ไม่ ฝ่ายนางงุดเมื่อได้เสียกับพระยาจักรีแล้ว ก็เริ่มตั้งครรภ์อ่อนๆ นับตั้งแต่นั้นมา พระยาจักรีก็เพียงแต่ไปมาหาสู่ถามข่าวคราวสุขทุกข์เท่านั้น ประจวบกับมีท้องตราให้เจ้าพระยาจักรียกทัพกลับ ท่านจึงต้องยกพลกลับ ก่อนกลับนั้นท่านได้ไปสั่งร่ำลานางงุด แล้วท่านก็คุมกองทัพกลับกรุงธนบุรี เมื่อนางงุดได้แต่งงานกับเจ้าพระยาจักรีแม่ทัพปีพุทธศักราช 2318 แล้วก็ตั้งครรภ์ เมื่อครรภ์ยังอ่อนๆอยู่นั้น นางงุดได้หารือพ่อแม่ว่าจะคิดทำการค้าขึ้นล่องเมืองเหนือกับกรุงธนบุรี